ประวัติพระฮุ่ยเหนิงโจวซือ เรียบเรียงโดย สมบูรณ์ แก่นตะเคียน ภาพจากปก ร่างสังขารพระฮุ่ยเหนิงโจวซือยังคงอยู่คงตามสภาพเดิมไม่เน่าเปื่อย พระสถูปเปิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อยหก ปี ปัจจุบันยังประดิษฐานอยู่ที่วัดปัวหลิน รวมอายุถึงปัจจุบัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ปีมาแล้ว พระฮุ่ยเหนิงโจวซือหรือหลักโจ้หรือหลักจอ หรือฮุยเล้งไท่ซือ หรือพระเว่ยหลางมหาครูบา หรือพระสังฆปรินายกองค์ที่หก สมณศักดิ์ของท่านที่ได้รับพระราชทานคือ ไท่ก่ำเซียงซือ พระอุ้ยหนงถือกำเนิดเมื่อวันที่ แปด ค่ำเดือนสอง พุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตรงกับรัชสมัยฮ่องเต้ถังไท่จง ในปีรัชกาลว่าเจินกวน เป็นปีที่ สิบสอง ณ ตำบลซินโจว มณฑลกวางตง บิดาชื่อเส้งเทา แซ่โล่ มารดาชื่อหลี่สี ในช่วงที่บุตรชายคลอดจากครรภ์มารดา ปรากฏว่าเกิดสุภนิมิตต่างๆ คือ มีแสงสว่างจ้าไปทั่วบริเวณบ้าน มีกลิ่นหอมฟุ้งกระจายตลบอบอวลไปทั่วบ้าน สักครู่ต่อมามีพระภิกษุสองรูปเดินเข้ามาในบ้าน เพื่อขอตั้งชื่อบุตรชายที่เพิ่งคลอดเมื่อคู่ว่าฮุ่ยเหนิง ข้างบิดามีความยินดีมากกับนมัสการถามท่านว่าเหตุใดจึงตั้งชื่อว่าฮุ่ยเหนิง พระท่านอธิบายว่าคำว่าฮุ่ยหมายถึงธรรมทาน ส่วนคำว่าเหนิงหมายถึงผู้ที่มีความสามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้ แล้วทั้งสองท่านก็ลาจากไป อย่างไรก็ตามครอบครัวของโล่ฮุ่ยเหนิงเป็นครอบครัวชาวนาที่ยากจน และไม่ได้รับการศึกษาเหมือนครอบครัวปานกลางหรือมีอันจะกินทั่วไป นอกจากทำนาแล้วช่วงเวลาว่างจะไปตัดไม้ฟืนหาไปขายในตลาด แต่ถึงคราวเคราะห์บิดามาถึงแก่กรรมเสียตั้งแต่ตนยังเด็ก โล่ฮุ่ยเหนิงจึงต้องช่วยมารดาทำงานหนักจึงไม่ได้รับการศึกษา อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เมื่อฮุ่ยเหนิงเจริญวัยขึ้นก็ยังหาฟืนไปขาย แต่สิ่งหนึ่งที่มีตัวของเขาก็คือความเฉลียวฉลาดเป็นเด็กอัจฉริยะ มีความทรงจำเป็นเลิศ วันหนึ่งขณะที่หาฟืนไปขายที่ตลาด เขาเดินผ่านบ้านหลังหนึ่งในตลาดได้ยินเสียงชายเจ้าของบ้านกำลังอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้า ชื่อวชิระปัญญาปรมัตถสูตร เขาหยุดชะงักพักมัดฟืนไว้กับพื้น ยืนฟังจนรู้ถ้อยความแจ่มแจ้ง อดรนทนไม่ไหวจึงเข้าไปหาชายผู้นั้น เพื่อจะถามว่าใครเป็นคนเขียนข้อความเหล่านั้น ชายผู้นั้นตอบว่าเขาได้ยินข้อความเหล่านี้มาจากชายคนหนึ่งซึ่งเป็นศิษย์ของพระภิกษุฮุงเจิ้นไท่ซือ เมื่อได้ทราบแล้วเขาจึงหาฟืนไปขายต่อ แต่จิตใจก็ยังคิดถึงคำท่องบทเหล่านั้นอยู่ เมื่อกลับถึงบ้านเขาได้ทบทวนคำสอนเหล่านั้น จึงคิดที่จะไปหาท่านผู้สอนคือ พระฮุงเจิ้นไท่ซือเพื่อขอศึกษาธรรม ฮุ่ยเหนิงจึงขออนุญาตมารดาเดินทางไปยังสำนักพระฮุงเจิ้นไท่ซือ แต่เมื่อเขามาถึงเมืองเซียงโจวได้พบคนชื่อเล่าจีเลียก ท่านผู้นี้มีอาหญิงบวชเป็นพระภิกษุณีแวะมาที่บ้านของเล่าจีเลียก ภิกษุณีได้อ่านท่องคัมภีร์นิพพานสูตรอยู่บ่อยๆ เมื่อฮุ่ยหนงได้ยินตอนใดที่ท่านท่องผิดเขาก็จะทักท้วงขึ้น ทำให้พระภิกษุณีรูปนั้นประหลาดใจมากจึงถามฮุ่ยเหนิงว่า ซึ่งท่านว่าผิดนั้นที่ถูกต้องว่าอย่างไร ข้าพเจ้าไม่รู้หนังสือเลยอ่านก็ไม่ออกแต่ข้อความที่ข้าพเจ้าทักท้วงนั้นรู้แน่ว่าผิด ภิกษุณีจึงถามว่าในเมื่อท่านไม่รู้หนังสือเลยเหตุใดท่านจึงว่าข้อความนั้นผิดเล่า ฮุ่ยเหนิงตอบว่า ผู้ไม่รู้หนังสือเลยก็อาจสำเร็จมรรคผลได้เช่นกัน ภิกษุณีจึงเรียกฮุ่ยเหนิงว่า โล่เฮ่งเจียแล้วพาไปที่วัดปั้วหลินซื่อ ต่อมาเขาได้พบกับพระโง่จ้อจอซือที่วัดตุงเฉียงอำเภอหวงเหมยเมืองซีโจว แล้วการสนทนาธรรมก็เกิดขึ้น ผมขอกราบพระคุณเจ้าผมเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง บ้านเดิมผมอยู่ที่ตำบลซินโจวมณฑลกวางตง ที่เดินทางมากราบพระคุณเจ้าครั้งนี้ก็เพื่อจะศึกษาพุทธธรรมเพียงประการเดียวครับ อ๋อโยมเป็นคนพื้นเพชาวกวางตงพวกคนป่าเถื่อนนี่เอง แล้วจะศึกษาธรรมของพุทธองค์ได้อย่างไรกัน ขอรับพระคุณเจ้า คนที่อยู่ทิศเหนือและทิศใต้แยกกันอยู่เป็นชาวเหนือและชาวใต้ได้แต่ความเป็นพุทธจะแยกความเป็นเหนือและใต้ได้อย่างไรครับ ความเป็นคนป่าเถื่อนย่อมแตกต่างจากบุคลิกลักษณะของพระคุณเจ้าแน่นอนแต่ความเป็นพุทธแยกกันไม่ได้หรอกครับ เมื่อพระหงอโจ้จะซื้อได้ฟังดังนั้นท่านรีบรับฮุ่ยเหนิงไว้ทันที แต่ท่านจะต้องปกปิดเรื่องนี้ไว้ไม่ให้บรรดาพระภิกษุปัญญาชนชาวเหนือภายในวัดรู้ เพราะในสมัยนั้นพุทธศาสนาในจีนยังรับอิทธิพลจากอินเดียอยู่มาก คือการศึกษาแบบให้ความสำคัญเกี่ยวกับความโต้แย้งเรื่องของจิตวิญญาณไม่ได้ให้ความสำคัญของการรู้แจ้งเห็นจริงในทางสำเร็จมรรคผลสูงสุดคือพระอรหันต์ ท่านจึงให้ฮุ่ยเหนิง เข้าโรงครัวผ่าฟืนต้มข้าวต้มหาบน้ำ ทำกับข้าวอยู่แปดเดือน วันหนึ่งขณะที่ฮุ่ยเหนิงกำลังหาบน้ำไปใส่ตุ่มขณะที่ผ่านข้างห้องหนังสือพระหงอโจ้ที่กำลังอ่านวชิระปัญญาปรมัตถสูตรอยู่ถึงความว่า ทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ ฮุ่ยเหนิงได้ยินจึงวางหาบลงและพูดว่า ธรรมดาจิตที่บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสแล้ว เป็นจิตที่ไม่เกิดไม่ดับเป็นจิตคงที่เป็นจิตที่บริบูรณ์แล้วอย่างเต็มที่เป็นจิตที่ไม่หวั่นไหวด้วยอารมณ์ทั้งปวง พระหงอโจ้พูดว่า ผู้ที่ไม่รู้จักจิตของตนเองแม้จะศึกษาธรรมเท่าใดก็หาประโยชน์มิได้ หากรู้จักจิตของตนเองแล้วไซก็อาจสามารถศึกษาธรรมให้รู้อย่างถ่องแท้ได้ ยังผลให้ตนก้าวไปสู่ความเป็นอัจฉริยะได้ หลังจากแปดเดือนแล้วพระหงอโจ้ได้ประชุมพระสงฆ์เจ็ดร้อยรูปในวัด เพื่อให้แต่งคาถามาองค์ละบทเพื่อจะคัดเลือกเป็นธรรมทายาท มีพระสงฆ์ที่มีภูมิรู้สูงรูปหนึ่งชื่อพระเซินซุยได้แต่งคาถาไว้ว่า ร่างกายอุปมาดั่งต้นโพต้นหนึ่ง และจิตนั้นเหมือนกระจกบานหนึ่ง ซึ่งต้องชำระฝ้าเป็นนิจมิให้มัวหมอง ฝ่ายฮุ่ยเหนิงความที่อ่านหนังสือไม่ออกแต่อยากรู้ว่าเขาเขียนว่าอย่างไร จึงวานให้พระรูปหนึ่งอ่านให้ฟัง เมื่อฟังจบฮุ่ยเหนิงกล่าวว่าก็ดีอยู่หรอกแต่ยังไม่สิ้นกระแสความ ฮุ่ยเหนิงจึงวานให้เด็กคนหนึ่งไปเขียนต่อว่า โพก็ไม่ใช่โพกระจกก็ไม่ใช่กระจกเมื่อไม่มีโพและกระจก ฝ้าจะมีได้อย่างไร เมื่อพระหงอโจ้ได้เห็นความคิดของฮุ่ยเหนิงแล้วท่านคิดว่า คนนี้แหละเหมาะสมที่จะเป็นธรรมทายาท ตกกลางคืนจึงไปหาฮุ่ยเหนิงที่พัก สอนธรรมต่างๆจนฮุ่ยเหนิงถึงขั้นบรรลุธรรม แล้วท่านได้บอกกล่าวถึงที่มาของอุปกรณ์สองสิ่งคือ จีวรผืนหนึ่งบาตรใบหนึ่ง ของพระตักมอโจซือสืบทอดกันมาจนถึงท่าน หากใครได้ไปก็ถือว่าผู้นั้นเป็นธรรมทายาทองค์ต่อไปโดยเฉพาะจีวรผืนนั้นสำคัญที่สุด ภายหลังจึงมีพระภิกษุบางรูปที่อยากเป็นสังฆปรินายก ความอยากมีอยากได้ของดังกล่าวเพื่อตำแหน่งทำให้แย่งชิงกัน ทำให้หมู่พระสงฆ์แตกแยกต่อไปขออย่าได้ให้ของสิ่งนี้แก่ใครอีกเลย แล้วพระหงอโจ้จึงมอบของดังกล่าวให้อุบาสกฮุ่ยเหนิงขณะที่ฮุ่ยเหนิงอายุได้ยี่สิบสี่ปี ฝ่ายฮุ่ยเหนิงไม่ได้รับของดังกล่าวแล้วเกรงว่าจะมีภัยมาถึงตัว เพราะมีภิกษุบางรูปอยากเป็นใหญ่ จึงรีบกลับลาพระอาจารย์หงอโจ้โจซือกลับไปยังมณฑลกวางตงบ้านเดิมของตน ครั้นรุ่งเช้าหมู่พระสงฆ์ไม่เห็นฮุ่ยเหนิงและทราบว่าของสำคัญของพระหงอโจ้โจซือได้มอบให้อุบาสกฮุ่ยเหนิงไปแล้ว พร้อมเดินทางไปส่งฮุ่ยเหนิงด้วย โดยลงเรือข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่ง เมื่อขึ้นฝั่งพระหงอโจ้บอกฮุ่ยเหนิงว่าในอีกสามปีท่านจะดับขัน ข้างพระภิกษุฮุ่ยเหนิงซึ่งมีลำดับเป็นที่สี่ อยากสืบทำทายาทบ้างจึงชวนพระสงฆ์บางรูปรีบเดินทางตามฮุ่ยเหนิงไปใช้เวลากว่าสองเดือนจนถึงภูเขาไทอิ่ว แต่เท่าที่ฮุ่ยเหนิงสังเกตปรากฏว่ามีคนเป็นร้อยที่พยายามติดตามตนมา เมื่อฮุ่ยเหนิงเจอพระฮุ่ยหมิงก็รู้โดยสัญชาตญาณว่าพระรูปนี้ต้องการอะไร ฮุ่ยเหนิงจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า หากตนจะได้เป็นธรรมทายาทก็ขอให้ผ้าจีวรผืนนี้และบาตรแสดงสิ่งมหัศจรรย์สักอย่างเถิด ว่าแล้วจึงหยิบผ้าจีวรผืนนั้นพร้อมบาตรวางลงบนแผ่นดิน พระฮุ่ยหมิงเห็นดังนั้นด้วยสมใจอยากได้จึงตรงเข้าไปหยิบจีวร แต่ด้วยอำนาจแห่งจิตอธิษฐานของอุบาสกฮุ่ยเหนิง ปรากฏว่าผ้าจีวรหนักดุจหินจนพระฮุ่ยหมิงไม่สามารถจะดึงขึ้นมาได้ก็ตกใจ เมื่อได้สติจึงพูดแก้เกี้ยวกับอุบาสกฮุ่ยเหนิงว่าที่ตนตามมาก็เพื่อจะศึกษาธรรมจากท่านฮุ่ยเหนิงเท่านั้นฮุ่ยเหนิงจึงตอบว่า ในขณะใดก็ตาม ถ้าจิตว่างเป็นอุเบกขาไม่ยินดีต่อสิ่งที่ควรยินดี ไม่ยินร้ายต่อสิ่งที่ควรยินร้ายในขณะนั้น ท่านจะรู้สึกอย่างไร เมื่อพระฮุ่ยหมิงได้ยินก็เกิดธรรมอันประเสริฐผุดขึ้นในใจเห็นธรรมอันแท้จริง และยังคิดต่อไปว่าถ้าหากว่า อุบาสกฮุ่ยเหนิงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วก็สามารถที่จะเป็นธรรมทายาทได้โดยสมบูรณ์ พระฮุ่ยหมิงจึงถามต่อว่า ก่อนที่ท่านจะมานั้นพระหงอโจ้โจซือได้สั่งสอนธรรมะลี้ลับอะไรให้แก่ท่านอีกบ้าง อาตมาต้องการศึกษาให้จบสิ้น อุบาสกฮุ่ยเหนิงจึงตอบว่า ท่านไม่ได้บอกอะไรแก่ข้าพเจ้าเลยและธรรมที่ข้าพเจ้าบอกแก่ท่านก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรอีกเหมือนกัน แต่ถ้าจะเป็นความลับก็จะเป็นความลับแก่ตัวท่านเอง ถ้าหากท่านนำไปศึกษาให้ลึกซึ้งก็จะเกิดความลี้ลับเฉพาะตัวท่านเท่านั้น ผู้อื่นที่ปฏิบัติธรรมยังไม่ถึงขั้นก็จะรู้ด้วยไม่ได้ พระฮุ่ยหมิงได้ยินดังนั้นก็สิ้นข้อสงสัยในตัวอุบาสกฮุ่ยเหนิง กลับไปยังวัดตามเดิมฝ่ายฮุ่ยเหนิงเดินทางต่อไปยังเมืองหนิงหนานแขวงกวางตง เข้าไปพักที่วัดปัวหลิน ปรากฏว่าพระสงฆ์ต่างถือคบเพลิงเข้าไปล้อมวัดจนท่านต้องหนีขึ้นภูเขาไปหลบซ่อน พวกพระสงฆ์หาไม่พบจึงจุดไฟเผาป่ากะว่าท่านจะออกมา แต่ท่านใช้ผ้าจีวรเป็นเกราะป้องกันจนพ้นภัย ถึงอย่างไรก็ยังมีผู้ติดตามเจ้าของดังกล่าวให้ได้ ฮุ่ยเหนิงจึงต้องหนีต่อไปและไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ตำบลซูฮุย โดยอาศัยอยู่กับพวกพรานถึง สิบห้า ปีจึงออกมาจากป่า ซึ่งขณะนั้นท่านรับประทานอาหารเจ แต่ก็ต้องปฏิบัติตามทางสายกลางท่ามกลางป่าแบบนั้น เช่น เอาผักใส่ในหม้อต้มเนื้อของพวกพรานแล้วกินแต่ผักเป็นต้น กล่าวกันว่าท่านยังเคยได้ไปอาศัยอยู่ที่วัดหลิวหยงที่กวางตงอีกแห่งหนึ่งด้วย ลุถึงพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า รัชสมัยฮ่องเต้ถังเกาจง ใช้ปีราชการว่าอีเฟิงปีที่หนึ่ง ฮุ่ยเหนิงได้เดินทางไปยังวัดตุงเฉียงเข้าพบกับเจ้าอาวาสอินซุง ในคืนวันหนึ่งได้ยินพระสงฆ์เถียงกันเรื่องธงประจำวัดว่า ลมพัดทำให้ธงปลิว อีกรูปตอบว่า ธงปลิวไปเองต่างหากไม่ใช่ลม ฮุ่ยเหนิงจึงพูดว่า ไม่ถูกด้วยกันทั้งสองรูปนั่นแหละ ลมพัดธงปลิวก็ไม่ใช่ หรือธงปลิวเองก็ไม่ใช่ ใจของท่านนึกไปเองต่างหาก ถ้าหากจิตของท่านแน่วแน่แล้ว ท่านจะไม่นึกว่าธงปลิว หรือลมพัดทำให้ธงปลิว ใจของท่านปลิวไปเอง เถียงกันไม่มีประโยชน์อันใด จงรักษาจิตของท่านอย่าให้ปลิวไปตามธงเถิด เมื่อเจ้าอาวาสได้ยินเข้าจึงลองสอบสวนธรรมดูก็เห็นว่ามีความลึกซึ้งมาก เมื่อฮุ่ยเหนิงแก้ข้อธรรมจากท่านเจ้าอาวาสแล้ว จึงได้นำจีวรกับบาตรออกมาให้พระทั้งวัดดู ต่างเห็นว่าฮุ่ยเหนิงคงเป็นธรรมทายาทองค์ต่อไป ไม่สมควรที่จะเป็นฆราวาสอีกต่อไป เมื่อปรึกษากันแล้ว ฮุ่ยเหนิงจึงอุปสมบทด้วยการนิมนต์พระภิกษุตี้กวงมาประกอบพิธี จนเป็นพระภิกษุฮุ่ยเหนิงเมื่ออายุได้ สามสิบเก้า ปีสมัยฮ่องเต้ถังเกาจง สถานที่อุปสมบทนี้เป็นสถานที่พระภิกษุ มุนาปมา ชาวอินเดียได้เดินทางมาที่นี่ในสมัยราชวงศ์ซ่ง ระหว่างพุทธศักราช เก้าร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันยี่สิบสอง ท่านได้กล่าวไว้ว่าจะมีพระภิกษุสำเร็จมรรคผลอุปสมบทณที่ตรงนี้ จึงได้สร้างสถานอุปสมบทกรรมไว้ และพระภิกษุจิงตีสมัยราชวงศ์โค่เหลียงได้ทราบล่วงหน้าเช่นเดียวกัน โดยท่านได้ปลูกต้นโพไว้ต้นหนึ่งเพื่อเสริมบารมีแก่พระหลักโจ้โจซือ และเป็นความจริงอย่างที่ภิกษุทั้งสองได้ทำนายไว้ หลังจากนั้นหนึ่งปีคือพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ฮ่องเต้ถังเกาจงโปรดให้พระฮุ่ยเหนิงไปจำวัดที่วัดปัวหลิน หลังจากที่พระงอโจ้โจซือดับขันแล้ว เมื่อไปถึงวัดปัวหลิน พระอุ้ยเหนิงได้ประชุมหมู่สงฆ์เพื่อแจ้งให้ทราบว่า การที่ท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ก็โดยรับคำสั่งจากฮ่องเต้ และท่านได้รับจีวรและบาตรเพื่อแสดงว่าเป็นธรรมทายาทด้วย โดยจะปกครองคณะสงฆ์อย่างเที่ยงธรรม และจะไม่มอบจีวรและบาตรให้ใครอีกต่อไปตามคำสั่งของพระงอโจ้โจซือ จึงขอให้พระทุกรูปอย่าได้กังวลอีกต่อไป สมัยสมเด็จพระจักรพรรดิหนี่อูเจ๋อเทียน หรือบูเช็กเทียน ได้พระราชทานบาตรไพฑูรย์ สีนีสันทัดหนึ่งชุด ใบชาหอมห้าห่อ เงินแท่งสามร้อยก้วง พร้อมทั้งรับสั่งให้ข้าหลวงเมืองซิวโจวปฏิสังขรณ์วัดปัวหลิน และดัดแปลงบ้านเกิดให้เป็นวัดแล้ว พระราชทานนามว่าวัดก๊กอึงยี่ แล้วจึงย้ายไปอยู่วัดก๊กอึงยี่เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จนดับขันธ์ที่วัดนี้ เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ตรงกับรัชสมัยฮ่องเต้ถังเสียนจง ในปีรัชกาลไคหยวนที่หนึ่งรวมอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี ขณะที่ท่านดับขันธ์กำลังนั่งสมาธิเข้าฌานสมาบัติ และยังคงอยู่ในลักษณะนั่งสมาธิขณะแห่ไปวัดปัวหลินเพื่อบรรจุที่พระสถูปเจดีย์ ภายหลังจากการบรรจุพระศพแล้วฮ่องเต้ถังเสียนจงได้พระราชทานสมณศักดิ์เป็นไท่ก่ำเซียงซือ ซึ่งหมายถึงพระอาจารย์ผู้นั่งเปล่งรัศมีธรรมดุจกระจกเงาฉายฉะนั้น ปัจจุบันพระศพประดิษฐานอยู่ที่วัดนานหัว เมืองเส้ากวน อยู่ทางตอนเหนือของมณฑลกวางตง ติดกับเมืองก้านโจว มณฑลเจียงซี ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง นายพลเอกหลีกงหวนได้เปิดพระสถูปเจดีย์ออกปรากฏว่าสังขารของท่านไม่ได้บุบสลายเน่าเปื่อยไปตามกาลเวลากว่า หนึ่งพันสองร้อยหก ปี พระศพของท่านในปัจจุบันยังคงสภาพเหมือนเดิม ทางวัดได้ทาแลกเกอร์และปิดทองครองผ้าจีวรประดิษฐานไว้ให้ผู้เลื่อมใสศรัทธาได้กราบไหว้ตลอดมา
遥かな空、雲。